ณ เมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยแสงสีชื่อของนีร่าเป็นที่รู้จักกันในวงสังคมชั้นสูงเธอเป็นหญิงสาวสวยที่มีเสน่ห์ดึงดูดทุกสายตาและเธอเป็นคนที่ผู้ชายรวยทั้งหลายยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ครอบครองหัวใจของเธอแต่เบื้องหลังรอยยิ้มและความสมบูรณ์แบบของนีร่าซ่อนความลับที่อันตราย วันหนึ่งนีร่าได้รับเชิญไปงานเลี้ยงสุดหรูที่จัดโดยนักธุรกิจมหาเศรษฐีวุฒิชัยที่หวังจะได้ใจเธอแต่ในคืนเดียวกันนั้นวุฒิชัยถูกพบเสียชีวิตในห้องทำงานส่วนตัวของเขาโดยมีนีร่าเป็นคนสุดท้ายที่เห็นเขายังมีชีวิต นีร่าหญิงสาวผู้มีเสน่ห์สะกดทุกสายตาเธอเป็นที่พูดถึงในแวดวงสังคมชั้นสูงของเมืองใหญ่ไม่ว่าที่ใดที่เธอปรากฏตัวจะมีแต่ความสนใจและความคลั่งไคล้จากผู้ชายมากมายโดยเฉพาะเหล่านักธุรกิจผู้ร่ำรวยที่พร้อมจะทุ่มทุกอย่างเพื่อให้ได้ครอบครองหัวใจของเธอ ด้วยความงดงามที่ไร้ที่ติและการพูดจาที่ฉลาดเฉลียวนีร่ากลายเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดทุกคนที่เข้าใกล้ทว่าไม่มีใครล่วงรู้ว่าภายใต้รอยยิ้มที่ดูจริงใจนั้นเธอซ่อนอดีตที่ไม่มีใครคาดคิด หลายคนเล่าว่าเธอเป็นลูกสาวของครอบครัวที่มีอำนาจในต่างประเทศ แต่หลังจากเหตุการณ์ลึกลับบางอย่างเธอกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองนี้บางคนกล่าวว่านีร่ามีความเกี่ยวข้องกับแก๊งอาชญากรรมใต้ดินแต่ก็ไม่มีหลักฐานใดๆที่ยืนยันเรื่องนี้ ในค่ำคืนหนึ่งเธอได้รับเชิญไปงานเลี้ยงสุดหรูที่จัดโดยวุฒิชัยนักธุรกิจชื่อดังผู้หลงใหลในตัวเธออย่างไม่ลืมหูลืมตาเขาเชื่อว่าเขาจะสามารถซื้อความรักจากเธอได้ด้วยอำนาจเงินของเขาแต่ความจริงแล้วสายตาของนีร่าไม่ได้สะท้อนความรักหรือความหวังใดๆในความลับที่เธอเก็บซ่อนนีร่าไม่ได้เป็นเพียงหญิงสาวธรรมดาเธอมีทักษะที่คนทั่วไปไม่ควรมีการสังเกตความระมัดระวังและการตัดสินใจที่แม่นยำทำให้เธอดูเหมือนคนที่เคยผ่านเหตุการณ์อันตรายมานับครั้งไม่ทวนแม้เธอจะดูเป็นคนอ่อนโยนแต่ก็มีบางช่วงเวลาที่แววตาของเธอฉายแสงความเย็นชาเหมือนคนที่พร้อมจะทำสิ่งที่ใครก็คาดไม่ถึง ในทุกๆที่ที่เธอไปนีร่าไม่เคยอยู่ห่างจากปัญหายิ่งเธอพยายามหลีกเลี่ยงความวุ่นวายก็เหมือนเธอยิ่งถูกดึงเข้าสู่วงจรของความลึกลับและอันตรายบางครั้งเธอรู้ตัวว่ามีคนจับตามองเธอและบางครั้งก็รู้สึกถึงเงาของภัยที่อยู่ใกล้แค่เอื้อม เธอไม่เคยบอกใครว่าทำไมเธอถึงไม่เคยพูดถึงครอบครัวหรือว่าทำไมเธอถึงมีนิสัยที่ไม่เคยไว้ใจใครอย่างแท้จริงสิ่งที่ผู้คนมองเห็นในตัวเธอคือภาพของหญิงสาวที่สมบูรณ์แบบแต่เบื้องลึกของความงดงามนี้คือความจริงที่เธอปิดบังไว้ด้วยความระวังอย่างยิ่ง ในเมืองที่ทุกคนมีความลับนีร่าอาจจะเป็นคนที่มีความลับอันตรายที่สุด วุฒิชัยชายวัยกลางคนที่สอร้างตัวจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จนกลายเป็นหนึ่งในนักธุรกิจที่ร่ำรวยและทรงอิทธิพลที่สุดในเมืองใหญ่เขามีชีวิตที่ใครๆต่างอิจฉามีทั้งเงินอำนาจและเครือข่ายเพื่อนฝูงมากมายแต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่มีคือความรักที่แท้จริง เมื่อวุฒิชัยได้พบกับนีร่าในงานเลี้ยงของเพื่อนนักธุรกิจคนหนึ่งความงดงามและเสน่ห์ของเธอทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะตั้งแต่วันนั้นเขาก็ไม่สามารถหยุดคิดถึงเธอได้เขาเริ่มส่งของขวัญราคาแพงให้เธอตั้งแต่สร้อยเพชรไปจนถึงรถยนต์หรูแต่ดูเหมือนว่านีร่าจะไม่ได้สนใจสิ่งที่เขามอบให้ วุฒิชัยไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ต่อสิ่งที่ต้องการเขาเริ่มใช้เครือข่ายของเขาเพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับนีร่าเขาพบว่าเธอไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวและถึงแม้เธอจะเป็นที่พูดถึงในวงสังคมแต่ก็ไม่มีใครรู้จักเธออย่างแท้จริง เขาจึงพยายามสร้างโอกาสที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับเธอมากขึ้นเขาจัดงานเลี้ยงหรูที่บ้านพักส่วนตัว โดยหวังว่านีร่าจะมองเห็นความตั้งใจของเขาในคืนนั้นเขาใช้เวลาอยู่กับเธอมากกว่าคนอื่นๆเขาพยายามแสดงความจริงใจแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือรอยยิ้มที่เหมือนมีความลับซ่อนอยู่ ในความพยายามที่จะชนะใจเธอวุฒิชัยเริ่มมองข้ามความสมเหตุสมผลเขาทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเพื่อทำให้นีร่ารู้สึกว่าเขาคือคนที่สามารถให้เธอได้ทุกสิ่งแต่แท้จริงแล้วสิ่งที่นีร่าต้องการอาจไม่ใช่สิ่งที่เงินจะซื้อได้ นีร่าดูเหมือนจะเก็บระยะห่างจากเขาอย่างแนบเนียนไม่ใกล้ชิดแต่ก็ไม่ไกลเกินไปเธอปฏิเสธความรักของเขาอย่างสุภาพแต่ทุกครั้งที่เธอเดินออกไปจากสายตาเขาวุฒิชัยกลับยิ่งหลงไหลในตัวเธอมากขึ้น คืนหนึ่งวุฒิชัยตัดสินใจที่จะสารภาพความรู้สึกกับเธอแต่หลังจากคืนนั้นเองชีวิตของเขาก็จบลงอย่างปริศนาทิ้งไว้เพียงคำถามที่ไม่มีใครตอบได้และสายตาที่เต็มไปด้วยปริศนาของนีร่า งานเลี้ยงหรูหราในคืนนั้นเต็มไปด้วยแขกผู้มีเกียรติจากทุกแวดวงของสังคมวุฒิชัยเตรียมงานอย่างพิถีพิถันทุกอย่างถูกจัดอย่างสมบูรณ์แบบตั้งแต่แชมเปญที่ดีที่สุดอาหารจานหรูไปจนถึงดนตรีสดที่เล่นอย่างอ่อนหวานในบรรยากาศที่เปี่ยมด้วยความโรแมนติก จุดมุ่งหมายของงานเลี้ยงนี้ชัดเจนวุฒิชัยต้องการใช้โอกาสนี้เพื่อใกล้ชิดกับนีร่าหญิงสาวที่เขาหลงไหลอย่างลึกซึ้งเธอเดินเข้ามาในงานพร้อมชุดราตรีที่สวยงามตัดกับอัญมณีที่ประดับบนคอทุกสายตาในห้องจับจ้องมาที่เธอแต่ไม่มีใครกล้าทำอะไรเกินขอบเขตเพราะรู้ว่าวุฒิชัยคือคนที่เฝ้ารอคอยเธอ เมื่อเวลาผ่านไปวุฒิชัยพานีร่าเข้าไปในห้องทำงานส่วนตัวของเขาเขาเตรียมไวน์ขวดพิเศษเพื่อเปิดระหว่างที่ทั้งสองสนทนากันภายในห้องเงียบสงบมีเพียงแสงไฟอ่อนๆจากโคมไฟที่สร้างบรรยากาศให้ดูอบอุ่นวุฒิชัยพยายามแสดงความรู้สึกของเขาด้วยความตั้งใจที่จะมัดใจเธอ แต่บทสนทนาของทั้งคู่กลับดูเงียบงันมีบางอย่างในสายตาของนีร่าที่ทำให้วุฒิชัยรู้สึกไม่มั่นคงเธอไม่ได้ปฏิเสธแต่ก็ไม่ได้แสดงออกถึงความยินดีรอยยิ้มของเธอดูเหมือนมีความลับซ่อนอยู่ หลังจากนั้นไม่นานนีร่าขอตัวออกจากห้องไป โดยบอกว่าเธอต้องการเวลาเพื่อคิดทวนวุฒิชัยยังคงอยู่ในห้องทำงานเขาจิบไวน์และพยายามปลอบใจตัวเอง ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเสียงกรีดร้องดังขึ้นในบ้านบอดี้การ์ดวิ่งเข้ามาในห้องทำงานและพบว่าวุฒิชัยนอนจมกองเลือดอยู่บนพื้นโต๊ะทำงานของเขาถูกเปิดออกและเอกสารสำคัญบางอย่างหายไปมีเพียงแก้วไวน์ที่ล้มอยู่ข้างตัวเขา ตำรวจถูกเรียกเข้ามาในที่เกิดเหตุนีร่าหายตัวไปจากงานเลี้ยงโดยไม่มีใครเห็นหลังจากออกจากห้องนั้นเหลือเพียงคำถามที่ไม่มีคำตอบว่าใครคือคนที่ลงมือและเหตุใดคืนที่ควรจะเป็นคืนแห่งความโรแมนติกจึงกลายเป็นคืนแห่งความตาย ในเช้าวันต่อมาหลังจากเสียงกรีดร้องและความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยงตำรวจได้รับแจ้งเหตุการณ์ตายของวุฒิชัยพวกเขามาถึงที่เกิดเหตุพร้อมทีมสืบสวนที่มีความชำนาญบ้านพักหรูที่เคยเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาในคืนก่อนกลับเงียบงันอย่างน่าขนลุก ภายในห้องทำงานของวุฒิชัยทุกอย่างยังคงอยู่ในสภาพเดิมยกเว้นร่างไร้วิญญาณของเขาที่จมกองเลือดอยู่บนพื้นใกล้ๆกับร่างของเขามีแก้วไวน์ที่ล้มลงเศษกระจกแตกกระจายและบนโต๊ะทำงานมีร่องรอยของการรื้อค้น ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพื้นที่รอบๆห้องพวกเขาสังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ตกอยู่ใต้โซฟาเล็กๆใกล้กับที่เกิดเหตุเมื่อหยิบขึ้นมาพวกเขาพบว่ามันคือสร้อยคอที่ทำจากเพชรระยิบระยับ สร้อยคอเส้นนั้นไม่ได้เป็นเพียงเครื่องประดับธรรมดาแต่มันคือสร้อยคอที่มีคนเคยเห็นนีร่าสวมใส่ในงานเลี้ยงเมื่อคืนก่อนสร้อยคอที่เธอเคยบอกว่าเป็นของขวัญจากบุคคลสำคัญ การพบสร้อยคอในที่เกิดเหตุทำให้เธอกลายเป็นจุดสนใจของการสืบสวนทันทีตำรวจเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมสร้อยคอของนีร่าถึงมาอยู่ในห้องที่เกิดเหตุและเธอเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้อย่างไร แต่สิ่งที่น่าฉงนยิ่งกว่าคือนีร่าไม่ได้อยู่ในงานเลี้ยงหลังจากที่วุฒิชัยเสียชีวิตเธอหายตัวไปโดยไม่มีใครรู้ว่าเธอไปที่ไหนผู้คนในงานเลี้ยงหลายคนเล่าว่าเห็นเธอออกจากห้องทำงานของวุฒิชัยเพียงไม่นานก่อนที่จะเกิดเหตุ ในระหว่างที่ตำรวจพยายามเก็บหลักฐานเพิ่มเติมพวกเขาเริ่มสังเกตเห็นว่ามีบางสิ่งไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับสร้อยคอเส้นนี้มันมีรอยขีดข่วนเล็กๆที่ดูเหมือนจะเป็นร่องรอยจากการต่อสู้หรือบางทีอาจมีใครบางคนพยายามฉกฉวยมันไป เรื่องราวยิ่งซับซ้อนมากขึ้นเมื่อมีพยานบางคนในงานเลี้ยงเริ่มเล่าว่าพวกเขาเห็นเงาของชายปริศนาที่ดูเหมือนจะเดินออกจากห้องทำงานของวุฒิชัยในช่วงเวลาเดียวกันแต่ไม่มีใครสามารถบอกได้แน่ชัดว่าเขาเป็นใคร สร้อยคอเส้นนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคำถามที่ไม่มีคำตอบและทำให้นีร่าต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมที่ซับซ้อนและน่ากลัวนี้ การสืบสวนเริ่มต้นขึ้นทันทีที่ตำรวจเก็บหลักฐานเบื้องต้นจากสถานที่เกิดเหตุความตายของวุฒิชัยไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของอารมณ์หึงหวงหรือปัญหาส่วนตัวมันดูซับซ้อนกว่านั้นเพราะวุฒิชัยไม่เพียงแต่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแต่ยังมีศัตรูและคู่แข่งมากมายในแวดวงการเงิน ผู้ต้องสงสัยรายแรกที่ถูกจับตามองคือนีร่าเธอเป็นคนสุดท้ายที่เห็นวุฒิชัยก่อนเสียชีวิตและสร้อยคอของเธอถูกพบในห้องทำงานของเขาแต่การสืบสวนเริ่มเผยให้เห็นว่ามีผู้คนมากกว่านี้ที่มีแรงจูงใจในการฆ่า หนึ่งในนั้นคือประสิทธิ์หุ้นส่วนธุรกิจของวุฒิชัยทั้งสองเคยทำงานร่วมกันในโครงการใหญ่ แต่เมื่อไม่นานมานี้กลับมีข่าวลือว่าเกิดความขัดแย้งเกี่ยวกับการจัดการเงินทุนประสิทธิ์มีทั้งแรงจูงใจและโอกาสแต่เขากลับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ต่อมาคือลูกชายของวุฒิชัยเองธนกรเขาเป็นชายหนุ่มที่ใช้ชีวิตหรูหราและใช้เงินของพ่ออย่างฟุ่มเฟือยมีข่าวลือว่าธนกรเริ่มไม่พอใจที่พ่อของเขาเข้มงวดเรื่องการใช้เงินและบางครั้งก็มีปากเสียงรุนแรงระหว่างพวกเขาบางคนสงสัยว่าธนกรอาจมีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อเร่งการได้รับมรดก ผู้ต้องสงสัยอีกคนคือรจนาหญิงสาวที่เคยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับวุฒิชัยมาก่อนแต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาสิ้นสุดลงด้วยความไม่ลงรอยรจนารู้สึกว่าเธอถูกทรยศและมีข่าวลือว่าเธอพยายามเรียกร้องเงินจากเขาแต่ถูกปฏิเสธ ตำรวจยังพบหลักฐานที่เชื่อมโยงไปถึงสมชายอดีตพนักงานของวุฒิชัยที่ถูกไล่ออกเนื่องจากความผิดพลาดในโครงการใหญ่สมชายแสดงความโกรธแค้นต่อวุฒิชัยในที่สาธารณะหลายครั้งและมีข่าวลือว่าเขาพยายามแก้แค้น แรงจูงใจที่หลากหลายเหล่านี้ทำให้การสืบสวนยิ่งซับซ้อนตำรวจเริ่มติดตามร่องรอยที่แตกต่างกันและทุกคนที่เกี่ยวข้องกลายเป็นเป้าหมายของคำถามการเปิดเผยความจริงในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะทุกคนดูเหมือนจะมีความลับที่ต้องการปกปิด ในขณะที่ความจริงค่อยๆเผยออกมาคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดยังคงอยู่ใครกันแน่ที่ลงมือฆ่าวุฒิชัยและเขาหรือเธอทำไปเพื่ออะไร ในระหว่างการสืบสวนที่เข้มข้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มพบว่าชีวิตของวุฒิชัยไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดไว้เขาไม่ใช่แค่นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จและได้รับการยกย่องจากสังคมแต่ยังมีด้านมืดที่ถูกปกปิดไว้ เอกสารบางอย่างที่ถูกค้นพบในโต๊ะทำงานของวุฒิชัยชี้ให้เห็นถึงการเชื่อมโยงกับกิจกรรมที่ผิดกฎหมายเอกสารเหล่านี้ประกอบด้วยรายละเอียดของบัญชีลับในต่างประเทศการโอนเงินที่ผิดปกติและชื่อบุคคลที่ดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการฟอกเงิน นอกจากนี้ตำรวจยังได้รับเบาะแสเพิ่มเติมจากแหล่งข่าวลับที่เปิดเผยว่าวุฒิชัยมีความเกี่ยวข้องกับแก๊งอาชญากรรมใต้ดินที่มีอิทธิพลในเมืองพวกเขาใช้บริษัทของเขาเป็นช่องทางในการฟอกเงินจากธุรกิจผิดกฎหมายเช่นการค้ายาเสพติดและการลักลอบนำเข้าสินค้าผิดกฎหมาย หนึ่งในบุคคลที่ถูกกล่าวถึงในเอกสารคือวิสูตรชายผู้มีชื่อเสียงในวงการใต้ดินในฐานะผู้นำแก๊งที่โหดเหี้ยมและไม่เคยถูกจับได้วิสูตรและวุฒิชัยดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์เชิงธุรกิจที่ซับซ้อนและมีการโอนเงินระหว่างกันในจำนวนมหาศาล ตำรวจเริ่มตั้งคำถามว่าการตายของวุฒิชัยอาจไม่ใช่เพียงความขัดแย้งส่วนตัวหรือเรื่องรักๆใคร่ๆแต่เป็นผลจากการหักหลังหรือความขัดแย้งในเครือข่ายอาชญากรรมที่เขาเข้าไปพัวพัน อีกชื่อหนึ่งที่ปรากฏในเอกสารคือสมบัติชายผู้เป็นตัวกลางในการเจรจาระหว่างวุฒิชัยและแก๊งต่างๆเขาถูกพบในบันทึกการโทรหลายครั้งในวันที่เกิดเหตุทำให้เขากลายเป็นอีกคนที่ถูกจับตามอง ยิ่งตำรวจเจาะลึกลงไปในชีวิตของวุฒิชัยยิ่งพบความลับที่น่าตกใจไม่ว่าจะเป็นการใช้ทรัพย์สินของบริษัทในการฟอกเงินหรือการทำธุรกิจกับแก๊งที่มีอิทธิพลระดับนานาชาติ การค้นพบเหล่านี้ทำให้คดีการฆาตกรรมซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้นเพราะคนที่อาจต้องการให้วุฒิชัยหายไปไม่ได้มีเพียงหนึ่งหรือสองคนแต่เป็นเครือข่ายใหญ่ที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องความลับของพวกเขา ในขณะที่การสืบสวนของตำรวจยังคงดำเนินต่อไปนีร่ากลายเป็นเป้าหมายของความสนใจทั้งจากเจ้าหน้าที่และสื่อมวลชนความเชื่อมโยงของเธอกับวุฒิชัยและการที่เธอหายตัวไปในคืนเกิดเหตุทำให้เธอถูกจับตามองมากยิ่งขึ้น วันหนึ่งขณะที่นีร่าอยู่ในที่พักชั่วคราวภายใต้การคุ้มครองของตำรวจเธอกลับถูกลอบโจมตีโดยบุคคลลึกลับขณะเดินทางไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจรถของเธอถูกขับประกบโดยรถมอเตอร์ไซค์2คันผู้ขับขี่สวมหมวกกันน็อกและเสื้อคลุมสีดำหนึ่งในนั้นใช้เหล็กทุบกระจกหน้าต่างรถของเธอในขณะที่อีกคนพยายามยิงปืนใส่รถ คนขับรถของนีร่ารีบเร่งเครื่องเพื่อหลบหนีแต่รถมอเตอร์ไซค์ยังคงไล่ตามมาอย่างไม่ลดละการไล่ล่านี้สิ้นสุดลงเมื่อรถของนีร่าพุ่งเข้าไปในสถานีตำรวจเจ้าหน้าที่รีบออกมาช่วยเหลือแต่คนร้ายก็หนีไปได้ก่อนที่จะถูกจับกุม เหตุการณ์นี้ทำให้นีร่าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่แขนจากกระจกแตกแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือมันชัดเจนว่าเธออาจถือกุญแจสำคัญบางอย่างที่ผู้ไม่หวังดีพยายามปกปิด ตำรวจเริ่มตั้งข้อสันนิษฐานใหม่ว่าผู้ที่ลอบโจมตีอาจไม่ใช่เพียงแค่คนที่เกี่ยวข้องกับการตายของวุฒิชัยเท่านั้นแต่ยังอาจเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายอาชญากรรมที่วุฒิชัยเคยพัวพัน นีร่าเล่าว่าในคืนเกิดเหตุเธอได้ยินวุฒิชัยพูดโทรศัพท์กับใครบางคนด้วยน้ำเสียงตึงเครียดและมีการกล่าวถึงเงินจำนวนมหาศาลแต่เธอไม่ทราบแน่ชัดว่าคู่สนทนาของเขาเป็นใคร หลังจากเหตุการณ์ลอบโจมตีนี้นีร่าถูกย้ายไปยังที่พักลับที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแต่เธอเริ่มรู้สึกหวาดกลัวและไม่มั่นใจในตัวเองว่าเธอควรเปิดเผยทุกอย่างที่รู้หรือไม่เพราะสิ่งที่เธอพูดอาจนำพาเธอไปสู่ภัยอันตรายที่ใหญ่กว่าเดิม การโจมตีนี้ไม่ได้ทำให้ตำรวจหยุดการสืบสวนแต่กลับเป็นแรงผลักดันให้พวกเขาเชื่อว่าเรื่องราวเบื้องหลังคดีนี้มีบางสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าที่คาดคิดและมีคนที่พร้อมจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกปิดความลับนี้ ในขณะที่การสืบสวนดำเนินต่อไปตำรวจเริ่มค้นพบเบาะแสเกี่ยวกับตัวตนของนีร่าที่น่าสงสัยมากขึ้นอดีตที่เธอพยายามปกปิดกลับกลายเป็นจุดสนใจนีร่าไม่ได้เป็นเพียงหญิงสาวผู้มีเสน่ห์ที่ผู้ชายรวยหลงไหลแต่เธอมีอดีตที่เชื่อมโยงกับโลกอาชญากรรม ในช่วงวัยรุ่นนีร่าเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจนในจังหวัดชายแดนเธอถูกดึงเข้าสู่แก๊งอาชญากรรมท้องถิ่นโดยไม่มีทางเลือกแก๊งนี้เป็นเครือข่ายลักลอบค้ายาเสพติดและฟอกเงินที่มีอิทธิพลในภูมิภาคเธอถูกบังคับให้ทำหน้าที่เป็นผู้ส่งของและใช้เสน่ห์ของเธอเพื่อช่วยแก๊งในการสร้างความสัมพันธ์กับพันธมิตรและที่ทรงอิทธิพล แต่ในวัย 20 ต้นๆนีร่าตัดสินใจหนีจากชีวิตนั้นหลังจากที่เห็นเพื่อนสนิทของเธอถูกฆ่าตายเพราะความขัดแย้งในแก๊งนีร่าเปลี่ยนชื่อและย้ายมาอยู่ในกรุงเทพโดยพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่เธอใช้ความงามและเสน่ห์ของเธอในการเข้าสังคมชั้นสูงและสร้างชีวิตที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ อย่างไรก็ตามการหนีจากอดีตไม่ใช่เรื่องง่ายความลับนี้ทำให้นีร่าต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเธอระแวดระวังทุกฝีก้าวและพยายามหลีกเลี่ยงการกลับไปยุ่งเกี่ยวกับผู้คนจากอดีต เมื่อวุฒิชัยเข้ามาในชีวิตของเธอเขาเริ่มสงสัยเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของเธอวุฒิชัยเป็นคนที่มีความเชื่อมโยงกับโลกใต้ดินอย่างลึกซึ้งและเขาเริ่มใช้ความสัมพันธ์กับเธอเพื่อเปิดโปงความลับของเธอวุฒิชัยเคยบอกนีร่าว่าเขารู้ว่าเธอหนีมาจากอะไรแต่เขาก็ยังคงเล่นเกมกับเธอ ความสัมพันธ์นี้ทำให้นีร่าอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายเพราะวุฒิชัยไม่ได้สนใจแค่เธอในเชิงรักแต่เขายังต้องการใช้เธอเป็นเครื่องมือในการต่อรองกับแก๊งอาชญากรรมที่เธอเคยพัวพัน เมื่อความลับของเธอเริ่มถูกเปิดเผยและความตายของวุฒิชัยทำให้แก๊งอาชญากรรมเริ่มจับตามองเธออีกครั้งนีร่ารู้ว่าเธออาจไม่สามารถหนีจากอดีตของเธอได้อีกต่อไปเธอต้องเผชิญหน้ากับความกลัวที่เธอพยายามหลีกหนีมาทั้งชีวิตและเลือกว่าจะต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดหรือยอมจำนนต่อชะตากรรมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การสืบสวนดำเนินมาถึงจุดที่ทุกเบาะแสเริ่มชี้ไปในทิศทางเดียวกันตำรวจได้ทำการสอบสวนคนใกล้ชิดของวุฒิชัยทุกคนรวมถึงนีร่าผู้ต้องสงสัยหลักที่ตกเป็นเป้าหมายตั้งแต่แรกแต่ในที่สุดหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดกลับเปิดเผยความจริงที่น่าตกใจ คนที่ลงมือฆ่าวุฒิชัยคือธนกรลูกชายของเขาเองธนกรเป็นชายหนุ่มที่ใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยและคาดหวังที่จะสืบทอดสมบัติของพ่อแต่เขาเริ่มรู้สึกกดดันจากการควบคุมของวุฒิชัยซึ่งไม่พอใจในพฤติกรรมของลูกชายธนกรมีปัญหาทางการเงินหลังจากที่เขาสูญเสียเงินจำนวนมากไปกับการพนันและการลงทุนที่ล้มเหลว คืนเกิดเหตุธนกรได้เข้ามาหาวุฒิชัยเพื่อขอเงินเพิ่มแต่พ่อของเขาปฏิเสธอย่างเด็ดขาดและมีการทะเลาะกันรุนแรงในห้องทำงานวุฒิชัยขู่ว่าจะตัดธนกรออกจากพินัยกรรมทั้งหมดและนี่เองที่กลายเป็นฟางเส้นสุดท้าย ธนกรในสภาพที่เต็มไปด้วยความโกรธและสิ้นหวังหยิบมีดที่วางอยู่บนโต๊ะขึ้นมาและแทงพ่อของเขาวุฒิชัยล้มลงกับพื้นธนกรตระหนักถึงสิ่งที่เขาได้ทำเขารีบสร้างสถานการณ์ให้ดูเหมือนเป็นการฆาตกรรมที่มีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจใต้ดิน เพื่อเบี่ยงเบนความสงสัยธนกรได้นำสร้อยคอของนีร่าที่เขาเคยเก็บไว้จากเหตุการณ์ก่อนหน้าไปวางไว้ในห้องทำงานของพ่อและแกล้งทำเป็นว่าตนเองไม่รู้เรื่องอะไรเลย อย่างไรก็ตามหลักฐานสำคัญที่เปิดโปงความจริงคือรอยนิ้วมือของธนกรบนมีดที่ใช้ก่อเหตุซึ่งถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงคำให้การจากพยานบางคนที่เห็นธนกรอยู่ในสถานที่เกิดเหตุในช่วงเวลาสำคัญ เมื่อถูกจับได้ธนกรพยายามปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่ในที่สุดก็ยอมรับความจริงด้วยความกดดันเขาสารภาพว่าแรงจูงใจของเขาคือความต้องการเงินและอำนาจเพราะเขาเชื่อว่าหากพ่อของเขาไม่อยู่เขาจะสามารถครอบครองทุกสิ่งที่ต้องการ การเปิดเผยนี้ไม่เพียงแต่ทำให้คดีฆาตกรรมของวุฒิชัยกระจ่างขึ้นแต่ยังเผยให้เห็นความโลภและความสิ้นหวังที่สามารถผลักดันให้คนใกล้ชิดกลายเป็นฆาตกรได้อย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อคดีฆาตกรรมของวุฒิชัยถูกคลี่คลายและทุกอย่างเริ่มกลับสู่ความเป็นจริงนีร่าก็สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองได้โดยเฉพาะหลังจากการเปิดเผยว่าธนกรลูกชายของวุฒิชัยคือผู้ที่ฆ่าพ่อของเขาเองเพื่อหวังเงินและอำนาจนีร่าถูกปล่อยตัวออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัยและเจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มให้ความสำคัญกับเธอน้อยลง แต่แม้ว่านีร่าจะได้รับการยกเว้นจากความผิดทั้งหมดเธอกลับพบว่าชีวิตที่เธอเคยสร้างขึ้นใหม่ในกรุงเทพและชื่อเสียงที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์นั้นไม่สามารถอยู่ร่วมกับความจริงในอดีตได้อีกต่อไปนีร่ารู้ดีว่าแม้ว่าความบริสุทธิ์ของเธอจะได้รับการพิสูจน์แล้วแต่เธอก็ยังไม่สามารถหลีกหนีจากเงื่อนไขและความคาดหวังจากสังคมและผู้คนรอบข้างได้ ความจริงที่ว่าเธอเคยเกี่ยวข้องกับโลกอาชญากรรมและอันตรายที่เธอหลบหนีมานั้น ทำให้เธอรู้สึกว่าการอยู่ในสังคมนี้จะทำให้เธอเสี่ยงต่อการถูกตามล่าหรือแม้แต่ได้รับอันตรายจากเครือข่ายที่เธอเคยพัวพันนีร่าตัดสินใจว่าถึงเวลาที่เธอจะต้องหายตัวไปจากสังคมนี้อย่างถาวร เธอเริ่มวางแผนอย่างรอบคอบหลีกหนีไปยังสถานที่ที่ไม่มีใครรู้จักไม่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือแม้กระทั่งคนที่เคยรู้จักเธอนีร่ามีความกลัวว่าหากเธอยังอยู่ในที่เดิมคนที่ต้องการความลับของเธอหรือพวกที่เคยร่วมมือกับเธอในอดีตอาจจะตามหาเธอจนพบ วันหนึ่งนีร่าหายตัวไปจากกรุงเทพอย่างเงียบๆทิ้งไว้เพียงการจดหมายสั้นๆให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เธอเคยทำงานร่วมกับเขาในจดหมายเธอเขียนเพียงว่าขอบคุณที่ให้โอกาสในการพิสูจน์ตัวเอง แต่ชีวิตนี้ไม่เหมาะกับฉันอีกต่อไป ฉันต้องการเริ่มต้นใหม่ การหายตัวไปของนีร่าเป็นปริศนาไม่มีใครรู้ว่าเธอไปไหนหรือว่ามีชีวิตรอดในที่ใดแต่ความจริงก็ยังคงอยู่ในใจของทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ความบริสุทธิ์ของนีร่าถูกพิสูจน์แล้วแต่วิธีที่เธอเลือกจะเริ่มต้นชีวิตใหม่คือการหลีกหนีจากอดีตที่ไม่มีวันลืม การหายตัวไปของนีร่าเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก แต่ในที่สุดเธอก็เลือกที่จะทิ้งทุกสิ่งที่เคยผูกมัดและเริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่ที่ไม่มีใครสามารถตามเธอไปได้ ความจริงถูกเปิดเผยและความยุติธรรมได้ถูกทำให้เกิดขึ้นแต่สำหรับนีร่าการหลีกหนีจากอดีตนั้นเป็นทางเลือกเดียวที่เธอสามารถทำได้เพื่อให้ตัวเองมีชีวิตที่เงียบสงบและปลอดภัยจากเงื้อมมือของความโลภและการล้างแค้น ในที่สุดเราคงจะไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนแต่สิ่งที่เรารู้แน่คือเธอเลือกที่จะเดินทางไปยังที่ที่ไม่มีใครสามารถทำลายความสงบในจิตใจของเธอได้อีกต่อไป นี่คือเรื่องราวของคนที่เลือกจะทิ้งอดีตและหาหนทางใหม่เพื่อให้ชีวิตมีความหมายอีกครั้ง